สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะไปจะไปเที่ยวน้ำตกกันมื้อนี้ โอ้ยบ่ได้เอาถุงมือมานำเนาะหนาว เย็นแห้ง นี่จ้ะวิวน้ำตก โอ้ยมีคนย่างขึ้นไปทางเทิงพู้นพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปพู้นคือกันนะจ๊ะนี่คน อุ้ยหนาวแห้งค่ะพี่น้องเอ้ยเย็นจ้อยๆบ่ได้เอาถุงมือมานำ ใส่เสื้อผิดเด้อมื้อนี้ ใส่เสื้อ บ่หนาแรงปานใด งามคักบ่พี่น้อง ถ้าแดดออกข้างไคแดดออกสิเบิ่งงามกว่านี้พี่น้อง นี่บ่มีแดด แฟนยายกับหมู่ เดินไปก่อนแล้ว แล้วก็ตามไปเนาะจ้ะ อุ้ยลมพัดน้ำมาบัดนี้เย็นคัก สวยงามพี่น้อง น้ำนี่หนาวเย็นกว่า น้ำตู้เย็นเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าหนาวนักท่องเที่ยวก็สิบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ แต่ก็มีมาเรื่อยๆจ้ะ สวยงาม <coughs> ขนาดยืนอยู่ไกลถึงละอายน้ำมันกระเด็นมาเนาะจ้ะ ฟองน้ำฟองน้อยๆเนี่ย ก็ยังเย็นยังหนาว ถ้าสมมติว่าไป ยืนตรงน้ำมันโอ้ยสงสัย แข็ง นู่นจ้ะทั้งเทิงก็ยังมีคนอยู่เลย เจ้าถ่ายรูปแล้วจ้ะ ไปเที่ยวเจ้าก็ถ่ายรูปกัน ไปจ้ะเขาก็สิย่างขึ้นไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมนะจ้ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะเมื่อจ้ะเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ยายโดนัทนะเมื่อจ้ะพี่น้อง ยายก็สิพยายามหาคลิป ใหม่ๆดีๆงามๆมา ฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้ะ หน้านี้หน้าหนาวแล้วก็ฝนตก ฝนตกดูจ้ะ ไปไสก็สิมีน้ำตกหลายอยู่นอร์เวย์ เพราะว่านอร์เวย์เป็นประเทศที่มีแต่ภูเขาสูงๆเนาะจ้ะเนาะ สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หาเที่ยวน้ำตกบ่ยากจ้ะ ประเทศนอร์เวย์ น้ำมันก็สิไหลลงไปพุ่นเลยพี่น้อง ไหลลงไปสู่ทะเล ให้ภาพมันฟ้องนะจ้ะว่าสวยงามส่ำใดบรรยายบ่ถูกเลยจ้ะพี่น้อง เทิงหนาวเย็น ไปยืนใกล้แน่ก็บ่ไหวจ้ะเปียกน้ำกระเด็นละอองน้ำเนาะจ้ะ กระเด็นมากก็เปียก นักท่องเที่ยวก็สิมีคนย่างขึ้นย่างลง ผู้ขึ้นผู้ลงอ่ะจ้ะ เพราะว่าหน้านี้หน้าหนาวก็สิบ่ค่อยหลายคือหน้าซัมเมอร์เนาะจ้ะหน้าร้อนคนสิหลายเต็มเลย ว่าน้ำตกตรงนี้สิมีอยู่ตลอด มีอยู่ตลอดปีเลยล่ะ ตราบใดที่ฝนบ่หยุดตกเนาะจ้ะ ถึงฝนสิหยุดตกพอฮอดหน้า หน้าร้อนเนาะจ้ะแดด แดดออกจั่งซี้น้ำน้ำหิมะ หิมะเทิงภูเขาก็ละลายเนาะจ้ะ ก็สิไหลลงมาคือเก่าก็เป็นน้ำตกคือเก่าจ้ะ นี่ คนมาเที่ยวก็ย่าง มีคนขึ้นคนลงผู้ขึ้นผู้ลง ครอบครัวมาเที่ยวพาลูกพาหลานมา ย่างเล่นย่างเที่ยวเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า